พระเอกพ่อเลี้ยงเดี่ยว เปิดใจไม่รีเทิร์นอดีตภรรยา โฟกัสแค่งานลูกและแม่ มีประเด็นให้แฟนคลับติดตามกันเรื่อยๆ หลังจากหย่ากันไปแล้ว สำหรับหนุ่ม ศรราม และกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ จากที่ทราบกันว่าลูกสาวของพวกเขาผู้ปกครองคือคุณพ่อ และสำหรับกุ้งพลอยมีโอกาสเจอลูกสาวได้เดือนละ2 ครั้ง และเคยมีประเด็นดราม่าต่างๆนานา ต้องออกมาเคลียร์ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดหนุ่ม ศรรามไปร่วมรายการแฉ มีบางช่วงบางตอนตอบเรื่องถึงอดีตภรรยา ประเด็นกีดกันไม่ให้แม่เจอลูกตลอดเวลาเลย หนุ่ม ศรรามเปิดใจว่าไม่หรอกครับ ปกติก็ให้เจอตามปกติ เพียงแต่ว่าวีจิเข้าโรงเรียน ผมก็ไม่ได้เจอเหมือนกัน เสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษอีก โปรแกรมของเด็กก็เยอะขึ้น ก็ต่างคนต่างไม่ได้เจอกันทั้งคู่ ก็มีการจัดแจงระเบียบการเจอลูก นี่ผมยังไม่ได้เจอลูกเลยถามว่าถ้าทางคุณแม่เขาอยากเจอ ก็ต้องมีการติดต่อ หนุ่ม ศรรามตอบว่าใช่ครับ ก็ต้องมีการประสานให้ชัดเจนว่าเป็นยังไง เพียงแต่ว่าวีจิมีการปรับคลาสปรับอะไร เราเป็นหลักด้วย เราก็ต้องเอาการศึกษาของลูกเป็นหลัก เพราะนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังว่าความรู้จะอยู่ติดตัวเขาได้ตลอดชีวิต เรื่องสถานะพ่อแม่ ทุกวันนี้ลูกก็เข้าใจอยู่แล้ว เขารู้โดยอัตโนมัติ เด็กสมัยนี้เขารู้เรื่องเร็วสำหรับประเด็นลุ้นรีเทิร์นที่หลายคนมองว่ามีโอกาสมากๆ พี่หนุ่มตอบว่าผมพูดตรงๆ ไม่ได้ติดตามใครเลยใน IG ก็ไม่ได้รู้เรื่องข่าวอะไรเลย ก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้น เรื่องการลุ้นกลับมา พี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะมีใครเลย โฟกัสแค่งาน วีจิ แล้วก็แม่ ตั้งใจทำงาน ดูแลแม่ เลี้ยงลูกให้ดี ก็แค่นั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com